กูถ <toys> ่ายกล้องก็ถ่ายตอนมื้อต้าบะคุณเฮ้ยไดล้วฮาฮ่า่าสามจบแล้ำนดไื่อนี้มาเอาลีก็ปาเนาอไปบลูกเียแล้วไมแล้วไม่แล้วไเรียบร้อยแล้วมาใจใจก่อ มาที่ไหนมา่บยเป็นเจ้าของต่อคืนเอาปูซาวขึ้นมาปูซาอยากเบิ่งก็ไม่ให้เบิ้งน่ึงก็ไม่เขาเบิ้งได้ไงเขาบิงยี่แปด่เก้เองเขาแค่ดำ วันวันนั้นแกแกเดียวเสียเขาสี่ <laughs> <laughs> สิบบาทเตะหาร้อยเลยเตะหาร้อยเลยแกแกโอ้โหแมนนะสี่สิบบาทแมนบ่โอ้ยบวกเกินบวกแบนแบนวันนึงพี่นจ็บอกว่าเตะหาร้อยมันบอกว่าเตะหมื่นหนึ่งเลยหมื่นหนึ่งเลยนัดวันมาเลยเยอาคนเก่งได้ใชยเก่าพอยู่เนาะเออเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพี่แจ็คบอกว่าพี่ไม่ได้อยู่ไม่มีสีสันเลยใช่ไหมเวลาเนี้ย

แจมนบอมมนัตัวไปลุกแจแมนบ่แมนอันตัวไปโลดเฮาน่ยไปดียวแกมือได้เนาะม่ไปเดียวอยู่สนะมจะคอยเฝ่ยอย่างเนาะเฮ้เพื่อนเราเพิ่นระหยัเฮามึงเชื่อเอ็ม้ล่เลื่อนินเหล่ามาป้ามันซื้อเหล่ามาจิมใหแล้วกินเหล่าผสมสปอนเซอร์เออแบลเบกินเหล่เพื่อนดัมพอบเลยโอ้มงกินเะไรอเหล่า <S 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 ลอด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 กล้องมีเห็นอยู่นี่ลอดลอดปิดบังปิดบังไม่เราไมนยังเขามาส่องอยู่ปิดบังจังได้เขาไม่ได้ปิดบังมึงก็เว้นชงมากปิดบังเขาไม่ได้เขาปิดบังกันมึงก็มึงปิดบังแต่เขาเขาไม่ได้ปิดบังเขาเนาะเอออ้าวเาเเอออมึงกฮ้ยโอ้แอดพวงนี่ ได้ใส่ตังน้อเขาไม่เลยเขาเมื่อกี้แต่เก่าแล้วแต่เขาดำนุจมดำยดด้ด้ฮะมันน่าจะเห็นงานกูดูจากสูตที่มันแต่งน่าจะดูไอันเตแเราแต่งตัวจะเป็นแฟนแอคทีดูดีอยู่ไอันลงงานันเรเริียมแล้วเราเดียวเจ้าเดียวแะว่าแกันก่ัว่า่ก้านก็เลยเมียเราสบายไม่ต้องไปงานเขาาในใจรอนเนาะจะให้ไายุให้อยบ้างน่อยก็ได้ เีสันที่เตะไปดีคนคือกันเจ้าก็เห็นอยู่คือข่อยมงไงลพี่กนยังไงไม่อยากไปเตะตะก้อเ้วช่วงนี้เกเคียวเจ้าะสิมาเลยอยสู้เจ้ารมาได้เลยมาันไหนเดียผมตากถวันผมที่ผมมาเตะตะก้อพี่น้องจักเตะไปยังลินตะลกบ่สันโอ้ินตลกบ ฮะดูพวกนี่ลินตะลกเว้ยเตตะเกาอเฮ้ยหาเดนบอลินตะลกกันยังกว่าชิเตะกบบตเห็นอ่ะหาเดนบลินตะลกเลยนี่เห็นย่างก่อนเลเจอนังเผาเป็นท่บนะ

าไปอีกอาเด็กนะีชองกัคนละ้อยเฉยเขาเออมึงแมมันสภาพมันมีสภาพมึงนั่นบอกมมีสภาพฮะยัง

อ่ะเข้ากันยาเข้าไปเข้าโอ้ไปๆ มาตั้งใจแล้วเพื่อไม่จะได้เกินมาตั้งใจจะได้ถือตะกอลูกนึงแล้วก็ไปเลยไปนี่ว่าปากมิกแพรเลยไปนี่จากได้ค่ารถแล้วอันลอยกว่าบาทไม่ได้ค่ารถเลยไปนี่มันเสียไปแล้วห้าสิบบาทได้ค่าน้ำท่องไปแล้ววันนี้เออวาเงี้ยมาผู้ชาวยสามหายีกตอนนี้กูโทรไปเมียไม่รับแต่เมื่อคืนกูน้ำยันตีห้ากูไม่รับสายฮะเนี้ยก็ ใครจะมากินน้ำส้มใครสาวใแม่รกูไปน้ำนีเดิมาหมาบ้านใครบ้านกูหรอเดี๋ยวใช้ใช้บงนใช้ป้าคนเก่งอยู่หกสิบหกเอยเจ็ดสิบหกนี่โอ้ ใครซื้อแมมเลยปลาผดปลาแค่้อนผดจะได้เไ็บใครกซื้อเนี่ยเกงุไปจำัะเจ้าแคบเดียวในยซ้ำพันเร่แคเยได้ค้งทางว่าจะแต้มว่าอนแค่นอนพวกนี้เออจะวบหน่อยเพราโทษชิเชิญเกมนี่แหลเกมเนี่ยเนอะเนอ มามาพี่น้องเตะแล้วก็เปิดหนึ่งตึงขึ้นไปหัวยากกันเสืออยู่ไก้กันเสฟอก็มาเสริ์อโ้หนอ คุณได้จับกูดิเอเมนอน10นาทีและน่ะไลยเดียวกันกับวันนี้เดียวกันนี่นัการเดียวกันนี่ยันเดียล่ไห้นี่อันไล่ที่เขาเปิดเบ็ดมันมืดมาลงสีรังใส่ประเด็นเส้น

<laughs> ừ. đó, thả lông tê cho หน่อย Chụp game này, này. Thả nè. Nè Nè 재미식